นำแสง เตรียม น้องพอพาเที่ยวครับ สวัสดีครับวันนี้พบกับช่องน้องพอพาเที่ยวกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งวันนี้ผมอ่ะจะมารีวิว นั่นก็คือ แค่ไปร่างอุลตร้าแมนเซตนั่นเอง อ่ะเริ่มจากอันนี้ก่อนเลย อันที่พระเอกชอบ แปลงร่างชอบเอาแปลงร่างบ่อยๆบ่อยๆนะครับ นี่ อันเนี้ยผมสั่งแบบผู้ใหญ่มาครับ แบบเด็กโต แต่เขาสั่งแบบเด็กเล็กมา <laughs> แต่เขาทำแบบเด็กเล็กนะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลามามารีวิวให้ครบกันเร็วๆกันเลยดีกว่า มา ทุกคนเห็นสวิตช์นี้ไหมครับ มันเปิดแล้วเครื่องนี้มันจะมีเสียงครับ ข้างบนนี้ไหมครับ อันนี้ก็คือการ์ดใส่ การ์ดใส่ เครื่องแปลงร่างของฮิโรยุกินะครับ
ไหนพ่อดูการ์ดหน่อยครับ ขอดูการ์ดหน่อยครับ การ์ดเป็นยังไง
จริงๆมีสามอันนี้ตัวร้าย อันนี้ตัวร้าย
เบาๆครับยกช้าๆครับ
อันอันนี้ตัวร้ายครับ อันนี้ตัวร้าย
ไหนพ่อดูหน่อย อ่า โอเค ไหนอีกการ์ดหนึ่งยกขึ้นมา
อันนี้อันนี้ก็คืออุลตร้าแมนแจ็คนะครับ
ไหนให้พ่อดูก่อน โอเคครับ อ่ะ
ก็อันนี้แล้วก็อันนี้ก็
ทำยังไงเอ่ย
อันนี้ก็คือ อุลตร้าแมนสีม่วงนะครับ ไม่รู้ชื่ออะไร
โอเค อ่ะ แล้วทำยังไงครับ
ข้างล่างเนี้ย อันนี้ก็คืออุลตร้าแมนแจ็ค อันนี้คือเหรียญนะครับ
ไหนไหน
เหรียญที่เอาไว้ใส่
ไหนไหนไหนให้ดูหน่อยครับ ยื่นมาหน่อย
อุลตร้าแมนแจ็ค
อ่าอุลตร้าแมนแจ็คครับ
แล้วก็ซีโร่มียอดครับ ซีโร่มียอด
ไหน อันนี้อุลตร้าแมนซีโร่โอเคครับ ต่อไป
แล้วก็ เจ้าพ่ออุลตร้าครับ
ไหนเอ่ย เป็นเจ้าพ่ออุลตร้าเหรอครับ ไหนไหนยื่นมาดิลูก ยื่นมาข้างหน้าหน่อยครับ เจ้าพ่ออุลตร้า อ่ะ ต่อไปเลยครับ
ก็อุลตร้าแมนบลูครับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโคบลู
อุลตร้าแมนบลูครับ อ่ะ ต่อไปครับ
แล้วก็ ซีโร่ธรรมดากับจิ๊ดล่างที่มีซีนครับ
โอเค อันนี้พี่พอรู้จักหมดทุกตัวเลยนะครับ
ข้างล่างข้างล่างตรงนี้ข้างล่างคือที่ผม
อ่า อันนี้คือที่พี่พอรู้จักนะ
รู้จัก ส่วนต่อไปก็คือ นี่ที่ที่ใส่เหรียญ คนละ เขาใส่คนละสามเหรียญนะครับ นี่ มันก็จะมีที่ล็อกตรงนี้ด้วย
ไหนเอาวางวางให้หน่อยครับ
จริงๆ
วางลงให้หน่อยครับ วางลงให้ถ่ายหน่อยครับ วางขอดูหน่อยครับ อ่าเปิดดิครับ เปิดขึ้นดีมา
เราต้องเอาอันนี้เนี่ยตรงเนี้ย ยกขึ้นแล้วก็เอา
ต้องยกขึ้นตรงขอเกาะใช่ไหมครับ
ยก ครับ
อ่าดันขึ้นแล้วก็
ยกขึ้นแล้วก็ดันออก
อ่าไหนมันใส่ได้กี่เหรียญเอ่ย มันใส่ได้ช่องละกี่เหรียญ
สิบแปด
มีช่องเล็กๆเล็กๆอยู่ประมาณสี่หกครับ
สิบแปดเหรียญ สิบ สิบ
หกสี่หกหกเท่าไหร่ไหนดูสิ
สิบแปดครับ
หกสามสิบแปดอ่าใช่สิบแปดเหรียญนะครับ
สิบแปดเหรียญนะครับ
ต่อไปครับ
ต่อไปก็คือ หอกของ นี่ หอกของเซต
เป็นหอกของอุลตร้าแมนเซตนะครับ
ย่าย่าย่า
ไหนทำงานยังไงเอ่ย
<laughs> ซึ่งอันเนี้ย ถ้าเราถ้าอุลตร้าแมนเซตทำแบบเนี้ยแสดงว่ามันจะมีธนูถ้าธนูยิงออกไปอ่ะศัตรูจะทำให้ ธนูเนี้ยจะทำให้ศัตรูอ่ะ แข็งกลายเป็นน้ำแข็งการที่เราจะทำให้อันเนี้ยมีเสียงใช่ไหมครับ ดันตรงนี้รูปเนี้ย ดัน ดันลง หนวกหูสุดๆ <laughs> เดี๋ยวมันก็หยุดเองครับไม่เป็นไร นี่หยุดเองนะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์แปลงร่างนี้ให้ดูนะครับ
อันนี้เขาเรียกเครื่องแปลงร่างอะไรครับ มีชื่อไหม
ไม่มีครับผมไม่รู้ว่าชื่ออะไร
อ๋อไม่ไม่มี อ๋อโอเค
ผมจะทำให้เหมือนอุลตร้าแมนที่สุดเลย
ไหนทำยังไง ก็ต้องนำที่ใส่เหรียญนะครับ ใส่ช่องเหรียญมาไว้กับ
จะใส่จะใส่
กางเกง
จะใส่กางเกงยีนหรือเข็มขัดก็ได้ ครับใช่ไหมครับ
อ่า โอเค เอามาไว้กับกางเกงนะครับ แล้วยังไงต่อ
ถูกต้องไหมครับทุกคน <laughs> แล้วก็เอาการ์ดใส่
แล้วยังไงต่อครับ
เปิดแล้วก่อนอื่นเราต้องเปิดสวิตช์ก่อนเปิดสวิตช์
เปิดสวิตช์ครับ
เปิดสวิตช์ถ้าเราเอาวางแบบนี้
ไหนเปิดสวิตช์ตรงไหนครับเมื่อกี้ อ่า ช้าๆดิครับ เอามือออก เอามือออกชี้ชี้ครับ
แล้วก็
อ่า เอามือ เอ่อ เปิดสวิตช์ตรงนี้ แล้วเปิดยังไง ด้านไป โอเค ก็จะมีไฟแล้วก็มีเสียงขึ้นมาใช่ไหมครับ
แล้วก็จะมีแสงตรงที่ใส่การ์ดด้วย
อ่า แล้วก็เอาการ์ดใส่
ใส่ แล้วก็เอาเลือกได้เลยว่าจะเอาเหรียญไหนใส่
อ่า โอเค
ผมเนี่ยต้องเอาก็ต้องก็ต้องเอา อันที่มันสุดยอดอยู่แล้วเพราะว่าผมเท่
เหรียญไหนครับ สุดยอด เหรียญ เหรียญไหนสุดยอด เหรียญไหนสุดยอดครับ
<laughs> นี่
เหรียญไหนครับ
ตรงนี้เลยครับ
อ่า อ่า ชื่อเหรียญอะไร อ่าใส่ไป
แล้วก็
ใส่ยังไง
อุลตร้าแมนตีดกายทุกคน
โอเค ต่อไป
อุลตร้าแมนอุลตร้าแมนเซตอุลตร้าแมน คุณเซต รุ่นพี่แจ็ค
โอเค
อาจารย์ซีโร่
โอเค
อาจารย์ซีโร่ รุ่นพี่จี๊ด
โอเคครับ แล้วทำยังไงเอ่ย
จี๊ดกล้าอยู่ก่อน
ใส่จากข้างบนแล้วกดลงข้างล่างใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อุลตร้าแมนจี๊ดกันทุกคน คุณเซตรุ่นพี่แจ็ค อาจารย์ซีโร่ อะอะ เหรียญจริง <laughs> อาจารย์ซีโร่รุ่นพี่จี๊ด จี๊ดกาไปก่อน Z Z แจ็ค ซีโร่ ซีโร่ จี
แล้วทีนี้อุลตร้าแมนก็จะออกมาใช่ไหมครับ
อุลตร้าแมนเซตแต่มันสามารถเป็นอาวุธแต่มันหักจะหันอยู่นี้
โอเคครับอ่าโอเค
เดี๋ยวไปรอดูตอนที่ผมใส่เสร็จกันเลยนะครับไป นี่น้องพอได้ใส่เหรียญเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว มาดูกันว่าน้องพอจะแปลงร่างเหมือนในหนังไหมใส่เอวก่อน ใส่เอวก่อน ฉากนี้จะมีฉากที่ต่อสู้กับปีศาจด้วยนะครับ จีกาลิคอน เซต คุณเซตรุ่นพี่แจ็คอาจารย์ซิโร่ อาจารย์ซิโร่รุ่นพี่จีด ซีโร่กาลิคอน เซต แจ็ค ซีโร่ ซีโร่จีด ก็ถึงขั้นตอนที่ผมบอกเช่นเคยนะครับ ก็คือขั้นตอนสู้ปีศาจนั่นเอง ปัง จึม แล้วก็ ตั้ม ฮึชึเอื้อ น้ำแสง เตรียม จุ่ม สำหรับวันนี้พอแค่นี้ก่อน อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ ให้กับช่องน้องพอพาเที่ยว เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ